โอเคครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการใช้งานโปรแกรมลงอสังหาใน LivingInsider นะครับ ก็ part นี้จะเป็น part ของการใช้งานโปรแกรมแล้วนะครับ หลังจาก part แรกเนี่ย เรา setting ค่าตรงนี้นะครับ จนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะผมจะมา run โปรแกรมตรง shortcut ของผมเลยนะครับ ถ้าใครไม่มี shortcut นะครับ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ LivingInsider ตัวหลัก แล้วก็กดตรง LivingInsider ตัวนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะผมจะ run จากตรงนี้เลย โอเค ครั้งแรกของการ run ครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ของแต่ละเครื่องนะครับ มันจะ Windows จะอ่าเขาจะตรวจสอบไวรัสสิบประมาณ สิบ วินาทีนะครับเราถึงจะขึ้นมานะครับอ่ะแต่ว่าการ run ครั้งแรกของแต่ละเครื่องเหมือนกันนะครับ จะต้องกดจุด สาม จุดที่ของ Chrome นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ on Startup เนี่ยให้มาคลิกที่ Continue where you left off ตรงกลางนะครับอ่าพอทำเสร็จกดปิดด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วปิด Chrome ใหม่ ปิดเจ้านี้ใหม่ run อีกรอบทำแค่ครั้งเดียว เอ้ยโทษทีครับทำแค่ครั้งเดียวต่อเครื่องนะครับโอเคอ่าพอตรงนี้ มันบอกว่าให้ presetting Chrome then press enter button แต่จริงๆก็คือทำครั้งเดียวนั่นแหละครับพูดง่ายๆคือเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย ให้เรากด enter ก่อนนะครับอ่ะจนมันขึ้นอย่างเมื่อกี้ working row สองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ row สองนะครับอ่าโอเค แล้ว in successfully แล้วนะครับ มันก็ใส่ข้อมูล ก็ใส่ให้มันไปครับมันเดี๋ยวมันก็ทำงานของมันนะครับ ใส่รูป สอง รูปนะครับ สินค้าแรกจะสองรูป คอมมิชชั่น สี่เปอร์เซ็นต์อ่ากดปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็มันก็จะบอกว่ากำลังทำงานอันที่ สาม แล้ว อ่านะครับทำงาน working row สาม นะครับตัวที่สามเป็นบ้านนะครับ ตึก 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 อ่า โอเค ตรงนี้จะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไปได้นะครับ พอดีมันเป็นคำใหม่นะครับ เนี่ยรับโคเจนผมไม่เห็นมาก่อนนะครับ อ่า ไม่เป็นไร ก็ไปได้นะครับ ต่อมาอันที่สามเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ จะเป็นที่ดินนะครับ นี่เป็น row สี่นะครับ แต่เป็นชิ้นที่สามนั่นเอง เพราะว่าบรรทัดที่หนึ่งมันเป็นหัวข้อนั่นเองนะครับ นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ผมจะกดปิดเราจะปิดให้ปิดที่ Chrome ก่อนแล้วค่อยมาปิดที่โปรแกรมนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตัวนี้กันนะครับ Living Insider Position นะครับ เนี่ยมันก็บอกว่าถึงบรรทัดที่ ห้า แล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยาก run มา run ต่อเราก็แค่กด run เดี๋ยวมันก็จะไปบรรทัดที่ ห้า ให้เลยนะครับ อ่าปุ๊บ เห็นไหมฮะ working row ห้า ละ มันก็จะไปทำบรรทัดที่ ห้า แทนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เอ่อ อย่าลืมนะครับว่าพอเรา run ครบทุกอันที่เราในรอบนี้แล้ว เราจะต้องเปลี่ยน Living Insider Position เนี่ยให้เป็นบรรทัดที่ สอง อีกรอบนะครับ อย่าลืมเรื่องนี้เด็ดขาดนะครับ สมมุติถ้าเราลงข้อมูลเสร็จหมดแล้วนะครับ โอเค ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ